เอ็นตีตี้เราเพิ่จะไปที่ดากอนทาวเวอร์เนาะดากอนทาวเวอร์หรือพะลงตาทาวเวอร์เนาะราคา12หย่อนปลายแต่ทางที่สนดุดเนาะกยู่1 0หย่อนปลายนี่ทุกคนเพิ่งออมาฮอดแล้วเนาะหลงหลงตาทาวเวอร์หรือว่าเอินนน้นว<อ>่าดากนอนทาวเวอร์เนาะเนาะภาันสูงเลย น้องก่อนมนี่ปลาบินไม่มีรืาสั่นฟลฟายไอีกด้วยนนี้รหยุได้ยังงอกไ่ตอาบส่แล้วไปหนาวหนายทุกคนตึกเขาจะสุกอ่ะมีตุ๊กตาฮิมาเต็มเลย เด้อวันี้เียกว่าหลงหลงตาหลงปานี่อจากายก็เตอออกมาว้าวทุกคนเข่าวอะนล่ะฮะมัซื้อปีบปอ่ากลงแน่นักสิทีมบอกเก้าหยวนบ้บออันนี้ซื้อ มัน,นรถไฟขไความเร็วสูงบอกยนโบยนแบนี้นะว้าวาจีนเขาจะผลิตยนต์ได้เหรออันนี้เข้าไปทางไหนกันนี่ทุกคนนี่เป็นราคาเนาะน่าจะร้อยแปดสิบหยวนบ่หรือเจ็ดสิบห้าหยวน เป็นไม่ใช่จีนะอันบนเป็นแลกปี้แล้วมันบมาับทางนั้นกันต้องมาแลกปี้อยู่เนี่ยทุกคนผู้เดญ่ชี้ซื้อปี้ออนไลน์มาเงินขึ้นนกแอร์เลยอันนี้มันมังกรเนาะสมบัติจึงเอิญมามังกรทาวเวอร์นะค้อนทาวเวอร์เนาะ

ทุกคนเข้ามาห้องแล้วสั้นที18ออ่186สุดยอดเลยขึ้นต่อ,อ่ะขึ้นลิฟต่ออยู่่ะโบแมนงานไ่โอ้ลงไปลุ่มมา เขาขึ <Okay>. oh, ้นลิฟต์เอย้ยางขึ้นถ้าทุกคนขึ้นมาร้อยเก้าสิบแปดแล้วแนี้ป <Okay. S 1> ้าโถอมีประวัติ <c oughs> อย่างทุกตาใ,ให้เบ่งเนาะป้ากลางคืนจะงานแบบนี้เลยนะกลางคืนนะ ตึกสูงของมาเลเซียก็มีตึกแฟรเน็กเซียงไฮขึ้เขาเคยไปในเกเซียงไฮมาหานครมันเป็น ทันสมัยเนาะน้ำงามเตห์บินนะเป็น,กนเนก่าแก่เนาะเน่ันอยู่จีดคือกันกวงจูว่างามแทะมาเอาไปนอกวันนี้ มันมีฝุ่นหลายน่วะวันนี้มีฝุ่นหลายอนะวันนี้น่นะฝุ่นควันเต็มเลยบางบ่เห็นอย่งเลยก็เย็นๆหนาวหนาวแหงเลยตี <c oughs> พูดเอาสูงเลยเดี๋ยวไปยืนยืนยืนวันนี้มีฝุ่นวันนี้วันนี้มีฝุ่นบม่เห็นอย่างเลย โคตรงามเลยไทยวิวให้หนเด้อนคนหนาวชุดสุดเลยปนยน่านนี้ลงไปทางลุ่มกันหนาวโคตรฮ่าๆโคนรยางคืนมาตอนนี้206เมตร เขาใครในอุ่นดีป้าฮะผมนองก,ก็ต้องบุเสดเลยส่วนนี้งามขนาดเลยป้าในสวนนงงามเว้ย มันจะมีห่านไหม้มีน,น้ำหมักไม้เนาะราคากระบอกแพงอย่างสาวยละสิบหยวน 这是卢卡文创的冰淇淋，小蛋糕二分一。那个冰淇淋是小蛋糕，再来哪个？啊，对。对。啊。拿吧。对，下边那个。下边这个。冰淇淋。看完了。没有了，齐了，他给你做饮品了，就这三样。冰淇淋不要画。就在这儿呢。 เป็นพิพธภัณฑ์นะทุกคน สตางคว่ากันร่มเงียบเนะผมเป็นมือยูนทั้งลุงมกว่ามือยทั้งลุงใช่บ่เห็นอย่างไรปู่เนาะ

เิ่ง่เห็นอย่างเลยมัวพดปเดี๋ยวเขาจะลงไปทางลุมกันเราต้องไปลุมงางอือไป,ปไดูคนนี้คักเลยว้ามันเห็นทางลุมเลยนี่งางตามกระจกเห็นทางลุมได้เลยนะนี่ป้าผม สั้นทีร้อกว่าตัวนี้ทุกคนนี่ยานต่างเพลี้ยงานต่างสะพานกระจกเหก

这这边呢，变成牛，牛羊了。robot 就是说，robot。 จราจะจำลองบนขับยนต์บก <poured alive ấy> <maior> <ay> เพราะงามเนาะเพราต้องขาย,ยวนวลแบบเป็นโมเดลโมเดลหยวนร้อยสิบแปดหยวนเต้งร้อยสิบแปดหยวนเต้ง นี่เป็นห้องจำลองนักบิดเนอะแนนมีบริยนมีแต่คะแนงนงามเจ็ดร้อยป่ายวนเข้ามาสี่เก้าหน,นึ่งเก้าสุดกับต๋องกันมี <c oughs> ชั้นะแปดดวงน้ำข้าเลยถุงใส่พาสปอร์ตเป็นกัปตัน จำลองบองนินขับหน่อยเนาะว่ทุกคนมันน,นี่ข้าวกลับจะกลับละเนาะเรียบร้อยแล้วเนาะ